สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับมีแต่เรื่องในวันนี้ก็คงจะคุยความชัดเจนสำหรับไทยลีกฤดูกาลหน้าที่โควต้าต่างชาติชัดเจนแล้วนะครับมีการประชุมกันเมื่อวานที่ผ่านมาระหว่างผู้บริหารสมาคมแล้วก็ตัวแทนสิบหกสโมสรในศึกไทยลีกหนึ่งหลังจากที่มีการสอบถามไปแล้วก่อนหน้านี้ผ่านหนังสือตอบรับเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนโควต้าต่างชาติที่ในปัจจุบันฤดูกาลนี้สามารถเสริมเข้าทีมได้เจ็ดคนและก็ลงสนามได้ห้าคนรวมถึงโควต้าอาเซียนที่ดึงเข้าทีมได้ไม่จำกัดแต่ส่งลงสนามได้ทีละสองคนก็ปรากฏว่าสุดท้ายยกเลิกโควต้าอาเซียนโดยเหมารวมไปเลยนะครับว่านักเตะทุกชาติที่ไม่ใช่คนไทยจะถูกนับเป็นต่างชาติหมดเลยเต็มๆสิบคนและสามารถลงสนามได้พร้อมกันเจ็ดคนท้ายที่สุดเนี่ยมีสิบสองสโมสรที่เห็นด้วยฉะนั้นก็ถือว่าเสียงข้างมากเห็นด้วยเกินกว่ากึ่งหนึ่งแม้ว่าจะมีสี่ทีมที่ไม่เห็นด้วยกับการปรับเปลี่ยนโควต้าในครั้งนี้มุมมองของคนทำทีมก็อาจจะแตกต่างกันซึ่งผมเข้าใจทุกสโมสรนะครับไม่มีใครผิดใครถูกเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่คิดเห็นเหมือนกันว่าโควต้าอาเซียนก็ควรจะเป็นนักเตะต่างชาติไปเลยไม่ต้องมามีรายละเอียดอะไรให้มันคิดเยอะทั้งโควต้าเอเชียโควต้าต่างชาติโควต้าอาเซียนเหมือนสมัยก่อนส่วนใครที่จะเอาโควต้าอาเซียนเล่นเป็นโควต้าต่างชาติในซีซั่นหน้าก็ไม่ได้มีการบังคับอะไรก็อยู่ที่คุณภาพของฝีเท้าแล้วก็เม็ดเงินในการจ้างซึ่งผมยังเชื่อเสมอนะครับว่าถึงแม้นักเตะเงินเดือนระดับล้านจะมีเกรดและก็ดีกรีที่ดีกว่านักเตะเงินเดือนหลักแสนแต่เราก็เห็นกันมาเยอะแล้วนะครับกับนักบอลเงินเดือน สองถึงสาม แสนที่สามารถอัพเงินเดือนขึ้นมาเป็นหลักล้านในการเล่นไทยลีกได้ฉะนั้นของแบบนี้ผมพูดเสมอครับตาดีได้ตาร้ายเสียถ้าคุณกล้า import ของใหม่เข้ามาแล้วคุณดูนักเตะเป็นว่าเขาสามารถเล่นกับทีมได้ผมเชื่อว่าการจ่ายเงินเดือนระดับ สามถึงสี่ แสนบาททุกสโมสรก็สามารถหานักบอลฝีเท้าดีที่สู้กับนักเตะหลักล้านได้เพราะมันมีข้อพิสูจน์มาแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่วนตลาดอาเซียนเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนแรกๆพูดกันถึงสวยหรูนะครับบอกว่าจะเอามาเพื่อเป็นตัวเชื่อมสำหรับการขยายตลาดในการขายลิขสิทธิ์ไปให้ประเทศต่างๆที่เราดึงนักเตะมาแต่ลองไปดูสิครับจนถึงณขนาดนี้ก็ไม่เห็นมีประเทศไหนเลยที่จะซื้อไทยลีกไปถ่ายทอดสดแบบจริงๆจังๆฉะนั้นผมว่ากฎกติกานี้มันแค่คัดกรองนักเตะอาเซียนที่มีคุณภาพให้อยู่ต่อในลีกเรามากกว่าก็เหมือนกับที่นักเตะโควต้าต่างชาติเพิ่มขึ้นนักเตะไทยเหลือน้อยลงก็จริงแต่คนที่ยังได้เล่นต่อก็คือคนที่มีคุณภาพฉะนั้นเชื่อเถอะก็ยังมีนักบอลโควต้าอาเซียนอยู่ในทุกสโมสรแน่นอนรวมถึงโควต้าเอเชียที่เราบอกว่าในฤดูกาลนี้จะไม่มีแล้วนับเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าชาติอื่นๆในเอเชียเนี่ยเป็นโควต้าต่างชาติให้หมดเราก็ยังเห็นครับว่าหลายๆทีมก็ยังเสริมนักเตะเกาหลีนักเตะญี่ปุ่นมาเหมือนเดิมถ้าเขามองว่าตัวพวกนั้นมีคุณภาพมากพอขณะที่มุมมองของสี่สโมสรที่คิดว่ายังไม่อยากให้ปรับโควต้าเป็นแบบนี้เอาจริงก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าเขาจ้างนักเตะอาเซียนมาแล้วบางทีมเนี่ยก็ตกลงกับนักบอลไปแล้วด้วยในการต่อสัญญาหรือว่าดึงตัวใหม่มาเสริมในซีซั่นหน้าซึ่งมันต้องมีการพูดคุยกันไว้ก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดอยู่แล้วฉะนั้นการทำธุรกิจกับนักเตะสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการพูดคุยกันเพียงแค่ปีเดียวหรือว่าครึ่งปี บางคนเซ็นสัญญากัน สองถึงสาม ปี แล้วก็ตัวใหม่ที่ดึงเข้ามาเนี่ยก็ตามกันมาอย่างน้อย สี่ถึงห้า เดือนที่จะคุยเงื่อนไขและก็เจรจาเลยมีการต่อรองกันว่าสำหรับบางทีมที่นักบอลอาเซียนยังไม่หมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้จะหาทางออกให้ยังไงสุดท้ายก็จบด้วยการโหวตพอมติเสียงส่วนใหญ่บอกว่าจะเอาสิบต่างชาติลงสนามได้เจ็ดคนยังไงน้ำน้อยแพ้ไฟเนี่ยสี่ทีมนั้นก็ต้องยอมคราวนี้ในมุมหนึ่งครับเมื่อตกลงกันแล้วว่าจะใช้โควต้านี้เนี่ยมันควรจะมีการเซ็นสัญญาหรือระบุให้ชัดเจนไปเลยนะครับว่าจะยืนโควต้านี้อย่างน้อยสองปีเกิดสมมติฤดูกาลหน้าลดลงมาบางทีมทำสัญญานักบอลสองปีก็กลายเป็นว่าสโมสรต้องไปคุยกับนักเตะเพื่อยกเลิกสัญญาจ่ายค่าชดเชยเสียหายกันอีกเพราะตอนนี้เนี่ยนักเตะต่างชาติในไทยลีกมันก็จำนวนเยอะขึ้นจริงๆนะครับฤดูกาลหน้าอาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกเพราะถ้าเกิดเรามองจากชาติอื่นเนี่ยไม่มีการจำกัดโควต้าแล้วนะครับยกตัวอย่างญี่ปุ่นเปิดกว้างเลยแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ปิดพื้นที่ให้ลงสนามเพียงแค่ห้าคนยกเว้นชาติพันธมิตรที่มี เอ็ม โอ ยู กับ เจ ลีก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วยแต่ความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้แคร์นะครับเขาพึ่งโครงสร้างและก็เชื่อมั่นระบบเยาวชนของตัวเองฉะนั้นตัวต่างชาติไม่มีทางถือไพ่เหนือกว่าในสโมสรแน่นอนขณะที่คู่แข่งของเราในลีกอาเซียนอย่างมาเลเซียเนี่ยก็เปิด open ไปแล้วนะครับสิบห้านักเตะต่างชาติลงสนามได้หกคนหรือแม้แต่สิงคโปร์เนี่ยก็เปิดโควต้าไม่จำกัดไปแล้วแต่ก็ยังให้ลงสนามพร้อมกันเจ็ดคนคล้ายๆกับไทยลีกในฤดูกาลหน้าก็เป็นว่าในมุมของนักบอลไทยให้คิดง่ายๆครับยังเหลือพื้นที่ลงสนามสี่คนเหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้น้อยลงแล้วตัวเปลี่ยนถ้าเกิดเปลี่ยนห้าคนเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนต่างชาติได้อีกสามคนไปทับกับตำแหน่งเจ็ดคนที่ลงสนามถ้าเกิดว่าอาจจะมีนักบอลไทยได้ลงเล่นต่อนัดเนี่ยเฉลี่ยประมาณหกคนแต่ถ้าเกิดประตูเป็นคนไทยขึ้นมาก็จะเหลือตำแหน่งผู้เล่นอีกแค่ห้าคนต่อเกมเท่านั้นคราวนี้แผนในการรองรับเราคุยกันมาตลอดนะครับจะเป็นลีกสำรองหรือว่าจะเป็นลีกเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วปรับเอาโควต้านักเตะต่างชาติหรือว่านักเตะโควต้าอายุเกินมาลงสนามไหมสมาคมมีการพูดคุยกันต่อกับไทยลีกนะครับก็บอกว่าจะปรับรูปแบบของลีก ยู ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับไม่เอาลีกสำรองแล้วแต่จะพยายามทำให้เหมือนลีกสำรองใน format ของพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดให้แต่ละสโมสรเนี่ยสามารถใช้นักเตะอายุเกินลงเล่นได้สี่คนซึ่งหนึ่งในสี่เนี่ยอนุญาตให้เป็นแข้งต่างชาติได้เพียงแค่คนเดียวซึ่งเรื่องนี้ทิศทางค่อนข้างบวกนะครับแม้ว่าสมาคมยังไม่ได้ประกาศแนวทางออกมาแบบชัดเจนแต่ผมว่า feedback แต่ละสโมสรก็คงจะเห็นด้วยกับไอเดียตรงนี้แล้วก็เป้าหมายอารมณ์เหมือนยื่นหมูยื่นแมวครับสมาคมแล้วก็ไทยลีกคงอยากจะเห็นทีมของลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจูงใจให้มีสปอนเซอร์เข้ามาและก็จะนำเงินสนับสนุนมาให้ในค่าเดินทางตรงนี้ส่วนเรื่องของแนวทางการแข่งขันความเข้มข้นของแมตช์ประโยชน์ของการจัดรายการนี้ก็ไม่กระทบกับงบประมาณของสโมสรมากจนเกินไป ซึ่งผมคิดว่าการเตะหลังเกมไทยลีกคู่หลักจบเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะครับในแง่ของการทำงานทุกๆฝ่ายแฟนบอลใครจะดูต่อก็ดูใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดที่ทำงานต่อเนื่องตั้งแต่คู่แรกอยู่แล้วโค้ชทีมงาน match commissioner เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันทุกคนก็เดินทางกันครั้งเดียวจากที่เคยจัดเพียงแค่แมตช์เดียวก็จัดได้สองแมตช์และเป็นประโยชน์ในภาพใหญ่จริงๆเรื่องนี้ผมว่าคุยกับสโมสรไปเลยนะครับว่าติดเรื่องไหนบ้างถ้างบประมาณน้อยเนี่ยไอเดียของทีมต่างๆเขาน่าจะมีเพื่อหาทางออกร่วมกันเพราะถ้าเกิดว่าทุกๆทีมต้องใช้งบประมาณมากขึ้นมันก็เหมือนกับไปเข้าเนื้อสโมสรโอกาสที่ลีก ยู ยี่สิบเอ็ด หรือว่าลีกสำรองมันจะประสบความสำเร็จมันก็เกิดยากนอกจากนี้ครับไอประเด็นเรื่องของความเข้มข้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นการลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยหลายสโมสรนะครับก็เอาเด็กสิบห้าเด็กสิบหกมาเล่นเลยทำให้บางเกมเนี่ยมันมีความห่างชั้นกันเกิดขึ้นพอมีการเอานักเตะโควต้าอายุเกินเอาตัวต่างชาติมาช่วยยังไงก็ดีกว่าปัจจุบันแน่นอนคราวนี้พื้นที่ว่างที่สมาคมต้องอุดอีกนะครับก็คือฟุตบอลยูทลีกที่ต้องมีการแข่งขันให้ต่อเนื่องให้ได้เรื่องนี้คือสเกลใหญ่จะไปแปะกับฟุตบอลเยาวชนอย่างรายการ ที ดี พี ครับแล้วก็เพิ่มมาตรฐานให้การแข่งขันแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความต่อเนื่องได้มากกว่านี้ไหมอันนี้ก็ต้องลองคิดภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดเรามีลีกเยาวชนที่เตะกันตลอดรุ่น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มันก็จะเป็นการคัดกรองมีพีระมิดที่ชัดเจนแต่ละรุ่นนะครับว่าใครส่งต่อขึ้นมาจากตรงไหนไปตรงไหนแล้วโค้ชจะใช้เวทีไหนในการไปหาเด็กสเกลเด็กอันนี้เส้นทางมันค่อนข้างชัดเจนแน่นอนการจัดฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันใช้งบค่อนข้างสูงแล้วก็รัฐบาลต้องเข้ามาช่วยกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ควรต้องเข้ามาสนับสนุนก็หวังว่าหลังการเลือกตั้งใหญ่จบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นบ้างเพียงแต่ว่าก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าคนที่มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเล็งเห็นความสำคัญและเข้าใจหรือเปล่าว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นอาชีพได้และการลงทุนตรงนี้ถ้าเกิดทำแบบครั้งเดียวมีระบบมันจะสร้างแรงงานได้อีกหลายภาคส่วนไปต่อกันที่ลีกหญิงดีกว่าครับเหมือนว่าสัปดาห์หน้าจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวลีกอย่างเป็นทางการเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยฟุตบอลลีกหญิงทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับเตะกันในช่วงเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนเตะแบบครบกำหนดสองเลกแล้วก็จบคือสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการขยายระยะเวลาอะไรเพิ่มเติมแม้ว่าฤดูกาลก่อนหลังจากที่เราตกรอบชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกที่เราเป็นเจ้าภาพที่เชียงใหม่ในยุคของกุนซือญี่ปุ่นอย่างฟุโรชิอิเคดะนายกสมาคมก็มีการประกาศเลยนะครับตอนนั้นบอกจะปรับโครงสร้างรื้อเลยฟุตบอลหญิงนะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยบอลลีกหญิงของเรามันก็ยังเหมือนเดิมแหละครับแข่งกันแปดทีมสองดิวิชั่นเพียงแต่ข้อมูลที่ผมได้มาจากสโมสรที่เข้าประชุมเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าสมาคมมีไอเดียจะขยายระยะเวลาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนโดยการเอาอันดับหนึ่งถึงสี่เนี่ยมาเพลย์ออฟชิงแชมป์แล้วก็เอาอันดับห้าถึงแปดเนี่ยไปเพลย์ออฟหนีตกชั้นคือทำแบบฟุตบอลลีกที่สโมสรน้อยเนี่ยแต่อยากให้จำนวนเกมมันเพิ่มก็ทำเป็นสามเลกเหมือนที่ลีกเกาหลีใต้ก็ทำแหละครับมีสิบสองทีมครับเคลีกเกาหลีใต้แต่พอเตะจบสองเลกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอามาเล่นในรอบแชมเปี้ยนชิพราวต่อเพียงแต่ว่าสุดท้ายน่าจะไม่เกิดแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งแผนการให้ทราบล่วงหน้าทีนี้แต่ละสโมสรก็เพิ่งจะทราบกันไม่นานเตรียมตัวไม่ทันหรอกครับเพราะหลายทีมก็เป็นหน่วยงานของภาครัฐ ทีมของจังหวัดก็ของงบประมาณมาจากอบจ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราต้องยอมรับนะครับว่าฟุตบอลลีกหญิงเนี่ยยังเป็นสมัครเล่นอยู่หรือว่ากึ่งอาชีพของงบประมาณกันมาเนี่ย สี่ถึงห้า เดือนตามโปรแกรมการแข่งขันแล้วคุณจะมาเพิ่มอีกเดือนนึงเขาจะเอาเงินที่ไหนมาทำล่ะครับเพราะว่าเขาทำแค่ สี่ห้า เดือนเนี่ยโหมันก็หนักหน่วงแล้วไหนจะเรื่องของการเซ็นสัญญานักบอลด้วยนะครับปกติทีมเอกชนเนี่ยเวลาเซ็นนักบอลหญิงหลายสโมสรก็เซ็นตามระยะเวลาของฤดูกาลแต่พอจะขอเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันอีกเนี่ยมันจะแก้หน้างานก็ลำบากนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายของทุกทีมเนี่ยมันก็เกิดปัญหาถ้าสมาคมจะเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันก็ต้องเอาเงินสนับสนุนทีมเนี่ยโปะเข้าไปอาจจะหนักหน่อยแต่อย่างน้อยระยะเวลาในการแข่งขันของฟุตบอลลีกหญิงมันก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแต่ณตอนนี้พอมันไม่เกิดปุ๊บเนี่ยผมว่าควรจะคุยกันไปเลยนะครับเช่นฤดูกาลหน้าถ้าเกิดจะเคาะกฎมาเป็นแบบไหนต้องแจ้งกันตั้งแต่ตอนแข่งฤดูกาลปัจจุบันเลยในช่วงพักเล็กก็ได้หรือว่านำเสนอเป็นไอเดียในช่วงระหว่างฤดูกาลเพราะตรงนี้ผมว่ามันไม่ยากนะครับการที่จะประชุมกันในทุกๆเดือนผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อช่วยกันระดมสมองพัฒนาลีกหญิงให้มันเป็นอาชีพแบบเต็มๆหรืออย่างน้อยต้องเป็นเวทีในการพัฒนาฝีเท้าทั้งนักบอลหญิงรุ่นใหญ่เยาวชนหญิงตั้งแต่ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบหก อะไรก็ว่ากันไปเพราะอย่าลืมนะครับว่าเราทำงานภายใต้กลไกที่มันอาจจะเหนือการควบคุมทุกสโมสรไม่ได้มีเม็ดเงินขนาดนั้นวิธีการในการจัดการงบประมาณมันก็ไม่เหมือนกันทั้งภาครัฐเอกชนขยับจากลีกไปทีมชาติกันหน่อยนะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกันกับสถานการณ์เฮดโค้ชซึ่งเดือนเมษายนนี้หลายชาติต้องเตะชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายก็หาทีมไปเล่นฟุตบอลโลกหญิงที่บราซิลในปีหน้าคราวนี้ของเราตกรอบคัดเลือกที่ผ่านมามีทัวร์นาเมนต์ซีเกมก็ให้อาจารย์หนึ่งหรือไทยศาสตร์ทองเวียนเนี่ยรักษาการไปก่อนคำถามคือและตอนนี้ใครจะมาเป็นเฮดโค้ชสำหรับชุดใหญ่เพราะว่าอย่าลืมครับทัวร์นาเมนต์ที่เราจะจัดในช่วงเดือนเมษายนนี้ของบอลหญิงเนี่ยก็มีชุดใหญ่คือรายการ ฟีฟ่าซีรีส์ที่ฟีฟ่าและก็สมาคมประกาศมาแล้วว่าจะมีเนปาลเดียคองโกและก็ชาติจากโอเชียเนียมาร่วมปัญหาคือใครล่ะครับจะมาเป็นโค้ชให้กับเราลีกหญิงจะเปิดแล้วแต่ไม่มีโค้ชไปสังเกตไป scout ฟอร์มนักบอลจะใช้โค้ชไทยหรือว่าโค้ชนอกอีกรอบนึงจะเอายังไงแผนเป็นแบบไหนมุมมองของอาจารย์หนึ่งเป็นยังไงล่ะเพราะว่าให้เขามาทำตอนซีเกมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จและอาจารย์หนึ่งเขายังมีงานรออยู่คือเป็นกุนซือทีมชุด ยู ยี่สิบ นะครับเดือนเมษายนเนี่ยเราก็จะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียซึ่งก็มีลุ้นเหมือนกันกับการไปฟุตบอลเยาวชนโลกหญิงคราวนี้ผมเข้าใจว่างานมันก็มีเยอะมากแล้วคนทำงานมันก็ไม่ได้เยอะเพียงแต่ว่าคณะทำงานในเชิงเทคนิคเนี่ยมันก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองทำงานเชิงรุกให้ได้มากกว่านี้เพราะบอลหญิงเนี่ยเราแทบไม่ได้พูดถึงกันเลยนะครับของชุดใหญ่ส่วนบอลชาย ยู ยี่สิบ ก็รอประกาศอย่างเป็นทางการก็เลยเหมือนกับว่าเรามองข่าวเดินหน้าไปค่อนข้างจะลำบากก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับก็หวังอย่างเดียวว่าพอแต่งตั้งโค้ชมารับงานแล้วเนี่ยระยะเวลาก่อนการแข่งขันจะมีเวลามากพอให้โค้ชสตาฟและก็นักฟุตบอลได้ปรับตัวร่วมกันในแง่ของการฝึกซ้อมและวางแผนโปรแกรมไม่ว่าจะอุ่นเครื่องหรือว่าไปเตรียมตัวล่วงหน้ากับทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังจะเจอที่เข้มข้นมากนะครับในปีนี้ตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนยาวไปจนถึงช่วงสิ้นปีแล้วก็ต่อต้นปีหน้า กับเอเชียนคัพรอบสุดท้ายถ้าเราได้ไปก็จะเป็นอีกหนึ่งความหวังของฟุตบอลไทยเหมือนกันทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ